ในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนานราชาและราชินีอาศัยอยู่พวกเขาใฝ่ฝันเพียงสิ่งเดียวการมีลูกเมื่อพวกเขาหมดความหวังลูกสาวของพวกเขาก็ถือกำเนิดขึ้นเธอสวยหวานมากในโอกาสนี้มีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่และมีแขกหลายคนได้รับเชิญให้เข้าวังซึ่งเป็นแม่มดที่ดี พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและจริงใจที่สุดแต่ราชาและราชินีทำผิดพลาดครั้งใหญ่พวกเขาลืมที่จะเชิญแม่มดอีกคนเธอไม่ได้ออกจากหอคอยมาหลายปีแล้วและทุกคนคิดว่าเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว เมื่อถึงเวลามอบของขวัญให้เจ้าหญิงเหล่านางฟ้าต่างตอบแทนเทออังดเด็กไม้ทวแหวนยอยักษ์ความงามจิตใจที่เมตตาสติปัญญาเสียงไพเราะความสามารถในการเต้นและเล่นเครื่องดนตรีต่างๆเมื่อถึงคราวที่แม่มดคนสุดท้ายนางฟ้าชั่วร้ายก็เข้ามาในห้องโถงโดยไม่คาดคิดซึ่งพวกเขาลืมเชิญไปงานวันหยุด ช้อนส้อมถูกนำมาให้เธอทันที แต่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความเคารพเท่าที่ควร เธอดึงถ้วยและจานออกจากเธอเธอพึมพำคาถา แม่หวังว่าในวันเกิดครบรอบปีที่16ของเธอเจ้าหญิงได้แทงมือของเธอด้วยแกนหมุนและจากนี้เธอก็เสียชีวิต ราชินีร้องไห้อย่างขมขื่นกับความปรารถนาของแม่มดผู้ชั่วร้ายและกษัตริย์สั่งให้จับแม่มดแต่เธอก็หายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เป็นลางไม่ดีโชคดีที่นางฟ้าคนสุดท้ายยังไม่มีเวลาที่จะกล่าวคำปรารถนาของเธอกับเจ้าหญิง เธอไม่สามารถคลายมนต์สะกดได้แต่สัญญาว่าหญิงสาวจะไม่ตายแต่จะหลับลึกเท่านั้นจนกว่าเธอจะถูกปลุกด้วยจูบแห่งรักพระราชาสั่งทำลายแกนหมุนทั้งหมดในอาณาจักรทันทีแล้วก็ถึงวันเกิดปีที่16ของเจ้าหญิงวันที่นางฟ้าผู้ชั่วร้ายพูดถึง เจ้าหญิงเติบโตขึ้นเป็นสาวสวยและใจดีกษัตริย์สั่งให้แม่มด3คนคอยดูแลเธอนางฟ้าปกป้องเธอเหมือนลูกตาในวันนี้ราชาและราชินีขังหญิงสาวไว้ในห้องเพื่อป้องกันเหตุการณ์เลวร้ายแต่เจ้าหญิงไม่ต้องการถูกขัง ทันใดนั้นประตูก็ปรากฏขึ้นที่ผนังห้องของเธอซึ่งหญิงสาวไม่เคยเห็นเธอได้ยินเสียงแปลกอกอที่ด้านนอกประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็นและไม่รู้ว่ามีอะไรรอเธออยู่หญิงสาวจึงเข้าไปหาเธอประตูไปสู่ห้องมืดที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้เจ้าหญิงเธอกำลังหมุนตัว หญิงสาวไม่เคยเห็นแกนหมุนในชีวิตของเธอเธอเริ่มอยากรู้อยากเห็นเจ้าหญิงเดินไปที่แกนหมุนสัมผัสมันทิ่มนิ้ว และหลับสนิทและผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นนางฟ้าชั่วร้ายที่มีความสุขมากที่มนต์สะกดของเธอเป็นจริงตอนนี้ใครๆก็เรียกเจ้าหญิงนิทรา เมื่อรู้ถึงความโชคร้ายพ่อมดผู้ดีจึงตัดสินใจให้ราชาและราชินีและทั้งอาณาจักรเข้าสู่ห้วงนิทราจนกว่าหญิงสาวจะตื่นในไม่ช้าต้นไม้และพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยหนามก็เติบโตขึ้นรอบปราสาทซึ่งไม่มีใครสามารถผ่านพุ่มไม้ดังกล่าวได้ 100 ปีต่อมาเจ้าชายรูปหล่อจากอาณาจักรอื่นออกล่าสัตว์ เมื่อเห็นหอคอยของปราสาทร้างจากระยะไกลเขาก็จำเรื่องราวเก่าๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงนิทรา ซึ่งพ่อแม่ของเขาเล่าให้ฟัง และเจ้าชายก็ตัดสินใจเข้าไปข้างในเขาพยายามดิ้นรนที่จะเดินผ่านต้นไม้ และพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยน้ำที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ในที่สุดเจ้าชายก็เข้าใกล้ประตูของปราสาทร้างเขาเดินไปรอบๆปราสาททั้งหมด และมองเข้าไปในห้องบัลลังก์ที่นั่นเจ้าชายเห็นราชา และราชินีนอนหลับจากนั้นในห้องหนึ่งเขาสังเกตเห็นเจ้าหญิงนิทรา เธอกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงที่ประดับด้วยดอกไม้ เจ้าชายเดินไปที่เตียงมองไปที่เจ้าหญิงแสนสวย และรู้สึกถึงความรักเติมเต็มหัวใจของเขาเขาไม่สามารถยับยั้งตัวเอง และจูบเจ้าหญิงนิทรา และในขณะนั้นเองเธอก็ลืมตาขึ้น และเห็นเจ้าชายรูปหล่อ ราชาและราชินีก็ตื่นขึ้นเช่นเดียวกับทั้งอาณาจักรพวกเขามีความสุขมาก และเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวงานแต่งงานที่สวยงามที่สุดที่โลกเคยเห็นก็ถูกจัดขึ้นทันที ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป
ราชินีอาศัยอยู่ในปราสาทที่สวยงามเธอมีลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอใฝ่ฝันถึงเด็กคนนั้น มีผมสีดำ และผิวสีขาวราวกับหิมะดังนั้นพวกเขาจึงตั้งชื่อเธอว่าสโนไวท์ไม่นานราชินีก็สิ้น พระชนม์กษัตริย์ไม่โศกเศร้าเป็นเวลานาน1 ปีต่อมาเขาก็พาราชินีองค์ใหม่เข้าวังเธอสวยแต่โกรธผู้หญิงคนนั้นนำกระจกวิเศษติดตัวไปด้วยทุกวันเธอชื่นชมภาพสะท้อนของเธอในตัวเขาและถามคำถามเดียวกันกับเขาว่าใครสวยที่สุดในโลกกระจกบอกแต่ความจริงเสมอดังนั้นจึงยกย่องความงามของราชินีอย่างตรงไปตรงมาและผู้หญิงคนนั้นก็มีความสุข สโนไวท์เติบโตขึ้น และทุกๆปีความงามของเธอก็เบ่งบานสดใส และอีกครั้งเมื่อพูดกับกระจกราชินีก็ได้ยินตอบว่าตอนนี้เธอไม่ได้สวยที่สุดในโลกแต่เป็นสโนไวท์ราชินีจะไม่ทนอยู่ในวังของเธอเอง เธอสั่งให้คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ของเธอนำเจ้าหญิงไปสู่พุ่มไม้ที่ไม่มีใครยอมรับ และสังหารแต่คนรับใช้ไม่สามารถฆ่าสาวหวานได้ไม่เห็นแก่ราชินีเขาพาเจ้าหญิงเข้าไปในป่ามืดและปล่อยเธอไปและเขาเองก็กลับไปที่ปราสาทและบอกกับราชินีว่าเขาทำตามคำสั่งของเธอ เป็นเวลานานที่เจ้าหญิงเดินไปในป่าระหว่างทางเธอได้รับความช่วยเหลือจากชาวป่าทุกประเภทสโนไวท์ใจดีกับพวกเขามากดังนั้นพวกเขาจึงกลายเป็นเพื่อนที่แข็งแกร่งในตอนเย็นเจ้าหญิงบังเอิญสะดุดกับบ้านหลังเล็กๆเธอเดินเข้าไปดูว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านโต๊ะสำหรับ7 คน และมีเตียงเด็กทารก7 เตียงในห้องนอนและทุกอย่างในบ้านหลังนี้มีขนาดเล็กมาก ดังนั้นสโนไวท์จึงตระหนักว่ามีคนตัวเล็ก7 คนอาศัยอยู่ที่นี่หลังจากการเดินทางที่ยากลำบากและยาวนานเธอนอนลงบนเตียงข้างหนึ่งและหลับไปอย่างรวดเร็ว คนแคระทั้งเจ็ดกลับบ้านตอนดึกพวกเขาประหลาดใจมากกับการปรากฏตัวของแขกที่ไม่คาดคิดสโนไวท์ที่หลับไหลมีเสน่ห์มากจนคนแคระตัดสินใจปล่อยให้เธอนอนหลับ และไม่ปลุกเธอเช้ามาแล้วสโนไวท์ตื่นขึ้นมาเห็นคนแคระทั้งเจ็ดแล้วกลัวแต่พวกเขารักเธอ และหญิงสาวเล่าถึงปัญหาของเธอพวกเขาชอบสโนไวท์ทันที และคนแคระก็เชิญเธอให้อยู่กับพวกเขายิ่งไปกว่านั้นเธอตกลงที่จะดูแลบ้าน ทำอาหารซักผ้า และทำความสะอาดทุกเช้าคนแคระไปที่ภูเขาเพื่อขุดทองและเพชรพลอย และกลับมาตอนดึกออกจากงานพวกเขาเตือนสโนไวท์เพื่อให้เธอกลัวแม่เลี้ยงใจ ร้ายและอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้ามา ในตอนนี้ราชินีตามปกติไปที่ห้องแห่งความลับเพื่อคุยกับกระจกวิเศษ แต่จู่ๆกระจกก็บอกว่า เธอไม่ได้สวยที่สุดในโลก แต่เป็นสโนไวท์ว่าเจ้าหญิงยังมีชีวิตอยู่ และอาศัยอยู่กับโนมในบ้านราชินีโกรธมาก และตัดสินใจที่จะจัดการกับสโนไวท์ด้วยตัวเอง เธอไปที่ห้องแห่งความลับ และปรุงแอปเปิลพิษที่นั่นข้างนอกสวยมาก แต่ถ้ามีใครกินแม้แต่ชิ้นเดียวเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อแอปเปิลพร้อมราชินีเปลี่ยนเป็นพ่อค้าเก่า และมาที่บ้านของคนแคระเมื่อเห็นหญิงชราพูดหวานสโนไวท์รู้สึกเสียใจกับเธอเธอไม่สงสัยอะไร และออกจากบ้านไป หญิงชราปฏิบัติต่อเด็กสาวด้วยแอปเปิลสุกและบอกว่าถ้าเธอกินแอปเปิลนี้ เธอจะยังเด็กและสวยตลอดไปสโนไวท์เชื่อเธอ และทันทีที่เธอกัดแอปเปิลเธอก็ล้มลงตายและหยุดหายใจ ราชินีที่พึงพอใจก็ไปที่พระราชวัง ในตอนเย็นคนแคระกลับจากทำงาน และเห็นสโนไวท์นอนอยู่ที่พื้นเธอไม่หายใจพวกเขาร้องไห้ดังมาก และเสียใจที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเจ้าชายรูปหล่อที่กำลังล่าสัตว์อยู่ในป่าใกล้ๆเป็นที่น่าสนใจสำหรับเขาว่าเสียงหอนแบบไหนที่ทำให้สัตว์กลัวไปหมด และเมื่อเจ้าชายพบบ้านของคนแคระเขาก็เห็นสโนไวท์เธอสวยมากจนเจ้าชายหนุ่มตกหลุมรักเธอทันที เขาชักชวนคนแคระให้พาเธอไปที่ปราสาทด้วย เพราะที่นั่นเขามีหมอที่สามารถรักษาสโนไวท์ได้คนแคระยอมให้มัน จากนั้นเจ้าชายก็สั่งให้คนรับใช้ของเขาแบกเจ้าหญิงไว้บนบ่า และเมื่อพวกเขากำลังอุ้มเธออยู่ก็เกิดเหตุการณ์ที่คนรับใช้สะดุดพุ่มไม้บางส่วน และจากการกระทบกระแทกชิ้นหนึ่งของแอปเปิลพิษหลุดออกจากปากของสโนไวท์และเธอก็ตื่นขึ้น เมื่อเห็นเจ้าชายหนุ่มหญิงสาวก็ตกหลุมรักเขา และตกลงที่จะแต่งงานกับเขาพวกเขายังเชิญแม่เลี้ยงที่ชั่วร้ายของพวกเขาไปงานแต่งงานด้วยความโกรธที่สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้ชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขกำลังรอเธออยู่ราชินี จึงทุบกระจกวิเศษ และไม่เคยมองเข้าไปอีก